สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาทำเมนูแกงหน่อไม้แบบอีสานบ้านๆค่ะ เมนูนี้ทำง่ายๆค่ะ ไปทำกันเลยค่ะ ง่ายๆค่ะ หลังจากนั้นเราก็จะโขลกใบยะนางของเรานะคะ เอาใบยะนางของเราใส่ครกลงไปค่ะ และตามด้วยโขลกนะคะ โขลกให้ใบยะนางของเรานะคะ ให้ละเอียดค่ะ ตำไปเรื่อยๆค่ะ เมนูนี้ทำง่ายๆค่ะ แต่อร่อยมากๆค่ะ โขลกไปเรื่อยๆเลยค่ะ จนกว่าจะได้ที่นะคะ แกงหน่อไม้แบบอีสานบ้านเรานะคะ หรือว่าแกงแบบลาวๆ อร่อยมากค่ะ ตำไปเรื่อยๆเลยค่ะ พอยะนางของเราโขลกละเอียดได้ที่แล้วนะคะ เราก็จะเทน้ำเปล่าลงไปค่ะ พอเทน้ำเปล่าลงไปแล้วนะคะ ตามด้วยเราก็จะกรองน้ำยะนางของเราค่ะ เราจะกรองเอาแค่น้ำนะคะ หลังจากนั้นนะคะ เราก็จะกรองได้ที่แล้วนะคะ ตามด้วยเราก็จะมาตำข้าวเบือค่ะ เอาพริกใส่ลงไปค่ะ ข้าวเบือใส่ลงไปเลยค่ะ ใส่ลงไปแล้วนะคะ เราก็จะตำนะคะ หรือว่าโขลกจนกว่าข้าวเบือของเราจะละเอียดค่ะ ตำไปเรื่อยๆค่ะ เมนูนี้ทำง่ายแต่อร่อยมากๆค่ะ โขลกจนกว่าข้าวเบือกับพริกของเราจะละเอียดนะคะ โขลกไปเรื่อยๆเลยค่ะ เมนูนี้ทำทานตอนไหนก็ไม่เบื่อค่ะ แล้วอร่อยสุดๆค่ะ พอเราโขลกไปเรื่อยๆได้ที่แล้วนะคะ ตามด้วยเราก็จะตักขึ้นนะคะ พักไว้ค่ะ ตักขึ้นพักไว้แบบนี้ค่ะ ตามด้วยนะคะ วันนี้เราจะใส่ผักขะแยงนำเด้อค่ะเด้อ แกงหน่อไม้นะคะ เราจะหั่นแบบนี้เลยค่ะ ผักใส่แบบหลายอย่างมากค่ะ ตามด้วยใบแมงลักค่ะ เราก็จะเด็ดแบบนี้เลยนะคะ ตามด้วยชะอม ตามด้วยชะอมของเรานะคะ เราจะหั่นแบบนี้เลยค่ะ พอหั่นเสร็จเป็นที่เรียบร้อยเราไปแกงหน่อไม้กันเลยค่ะ เทหน่อไม้ลงไปค่ะ เราจะหั่นเป็นบั้งๆแบบนี้เลยค่ะ เทน้ำยานางลงไปค่ะ ตามด้วยใส่น้ำล้างครกลงไปค่ะ ใส่ข้าวเบือลงไปค่ะ และเราก็จะปล่อยไว้แล้วก็โคเลโคเลโคเลค่ะ หรือคนๆให้เข้ากันค่ะ ตามด้วยปรุงรสด้วยเกลือค่ะ ใส่ลงไปค่ะ เกลือแล้วปรุงรสด้วยผงนัวนะคะ หรือว่าผงปรุงรสใส่ลงไปค่ะ ใส่ลงไปแล้วก็โคเลโคเลโคเลให้เข้ากันค่ะ หรือว่าคนๆให้เข้ากันค่ะ หลังจากนั้นเราก็จะตักฟองๆออกค่ะ ตามด้วยนะคะ เราก็จะใส่น้ำปลาร้าค่ะ เราจะตักน้ำแกงที่ร้อนๆนะคะ ไปคลุกๆกับปลาร้าค่ะ และเราก็จะกรองเอาแค่น้ำค่ะ ส่วนตัวปลาร้านะ ส่วนตัวปลาเราก็จะทิ้งค่ะ ใส่ลงไปแล้วก็โคเลโคเลค่ะ โคเลโคเลให้เข้ากันค่ะ ตามด้วยเราจะใส่ชะอมลงไปค่ะ ใส่ชะอมลงไปแล้วตามด้วยใส่ใบแมงลักลงไปค่ะ ใส่ใบแมงลักลงไปโคเลโคเล ตามด้วยขาดบ่ได้ก็คือผักขะแยงค่ะ ใส่ลงไปเลยค่ะ ใส่ลงไปแล้วก็โคเลโคเลโคเลนะคะ หรือคนๆแบบนี้ให้เข้ากันเลยค่ะ เมนูนี้อร่อยมากๆค่ะ แกงหน่อไม้แบบอีสานบ้านๆเฮาค่ะ อร่อยเด้อค่ะ แค่นี้ก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะ ปิดไฟเลยค่ะ เตรียมนะคะ จัดเสิร์ฟเลยจ้า แกงหน่อไม้แบบบ้านๆอร่อยมากๆค่ะ เมนูนี้ชอบทานมากๆ น่าทานมากค่ะ หน่อไม้ชิ้นใหญ่ๆโตๆอร่อยๆเลยค่ะ ขอบคุณเพื่อนๆที่เข้ามารับชมนะคะ ขอบคุณค่ะ